ก็อีกอันนึงในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า จริงๆแล้วอ่ะ พันธุกรรมมันไม่ใช่ชะตากรรมนะ ความหมายก็คือ หลายคนน่ะ หมายถึงไม่ใช่หลายคนอะเราทุกคนน่ะคิดว่าสุขภาพของเรามันถูกกำหนดมาด้วยพันธุกรรมเนาะแต่ว่าจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์บอกเราว่า พันธุกรรมอ่ะก็เปรียบเสมือนพิมพ์เขียวพิมพ์เขียวสร้างตึกหรือพิมพ์เขียวอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือพิมพ์เขียวของบ้านนั่นแหละมันบอกได้แค่ว่าบ้านมีโครงสร้างแบบไหนมีจุดไหนที่อาจจะอ่อนแอได้บ้าง แต่ว่าคนที่ตัดสินได้ว่าบ้านจะแข็งแรงหรือพังก่อนเวลามันคือคนที่ดูแลบ้าน ซึ่งก็คือไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยแหละการใช้ชีวิตของเรา พันธุกรรมมันก็อาจจะเป็นเหมือน แบบ ปืนที่บรรจุกระสุนไว้นะครับ แต่ว่าวิถีชีวิตของของเราที่เราใช้เนี่ย จะเป็นตัวตัดสินใจว่าจะเหนี่ยวไกปืนนั้นหรือเปล่านะครับ